สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ ชุดนี้เป็นชุดสอง สองตัวล่างนะครับ เราจะซูมให้ชัดๆขึ้นนะครับ สอง สองตัวล่างรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับตั้งแต่นิเคบ่าย ไล่มาที่จีนบ่ายแล้วก็ฮั่งเส็งบ่ายนะครับ เงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับถ้านิเคบ่ายเข้าก็คือหยุดนะครับถ้านิเคไม่เข้าก็ ทบต่อมา ที่จีนนะครับถ้า จีนไม่เข้าก็ทบต่อมาที่ฮั่งเส็งนะครับ ถ้าเกิดมันเข้านิเคกับจีนก็ได้กำไรเต็มที่ไปหน่อยนะครับถ้ามาเข้าห้างบางท่านก็จะ ตามลดลงเพื่อเอาทุนคืนหรือกำไร อยู่นิดหน่อยนะครับ ของวันอังคารนี่เป็นเลขล่างที่ห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งบวกยี่สิบสี่ตัวก็คือขึ้นไปถึงเจ็ดห้านะครับ และห้าหนึ่งลบยี่สิบสี่ก็คือถอยลงไปที่สอง สองเจ็ดนะครับ บางท่านอาจจะ ตัดเลขบางตัวทิ้งตัวสองตัวก็ได้นะครับเช่น ดูดูดูเลขเมื่อวานนะมันออกเลขอะไรหรือจะตัดเลขที่มันเลขคำนวณเอาเมื่อวานออกอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับต้องลองไปไล่ดูผลย้อนหลังนะครับเพราะผมเปิดผล ให้ดูแล้วนะครับจะแคปหน้าจออะไรไว้เพราะเมื่อวานจะเปิดให้ดู นะครับจะเปิดเปิดให้ดูอยู่อยู่แล้วนะครับ ต้องลองไปไล่ดูสถิติย้อนหลังเอาครับในการตัดทิ้งนะครับ ผมแนะนำได้แต่ผม ผมก็ไม่ค่อยได้ตัดนะถ้าท่านใดจะตัดก็คือตัดได้ออกไปตัวหนึ่งสองตัวครับอย่างน้อยคือถ้าเหลือสี่สิบเจ็ดตัวใช่ไหมครับ รูดได้เก้าสิบห้าก็ยังได้สี่สิบแปดบาทอยู่ก็ยังได้เยอะอยู่นะครับ ครับส่วนช่วงนี้ก็ยังมีเวลามาให้ฟรีๆมาให้กันได้อยู่นะครับแต่หลังจากช่วง หมดโควิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็คงจะไม่ค่อยมีเวลามากคงให้เฉพาะในอยู่ในไลน์กลุ่มอย่างเดียวนะครับ ส่วนให้ฟรีก็อาจจะมีอยู่บ้างแต่ว่าความถี่อาจจะไม่ไม่สม่ำเสมอนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูผลวันอังคารกันนะครับเลขล่างที่ ห้าหนึ่งนะครับส่วนหุ้นรอบบ่ายค่อนข้างจะปังมากเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นๆมีหลุดครั้งสุดท้ายวันที่ สามสิบนะครับ นะครับหลุดครั้งสุดท้ายวันที่สามสิบวันนี้ หลังจากนั้นก็เดินเดินดีมาตั้งแต่ วันที่สองที่สามที่สี่นะครับสามวันติด รอบบ่ายจะไม่ค่อยหลุดครับหลุดหลุดไม่เยอะแต่เพราะว่ามันมีสามรอบนะครับมันมีนิเคจีนห้างนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูผลวันอังคารกันนะครับ